ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวดีกว่า healthy กว่าครีมเทียมธรรมดา จริงเหรอ มันต่างกันตรงไหน แล้วเราควรเลือกอันไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sunji Fit Eater Channel นะครับ เป็นช่องที่เราจะใช้สมองใช้ความรู้และแนวคิดฟิตหุ่น ช่วยให้สายกินสายหวานฟิตแบบไม่ต้องฟิตครับ ช่วงนี้ใครที่ติดกาแฟเนี่ยก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าครีมเทียมเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อย healthy เนาะเราก็เลยหาทางเลือกที่ดีกว่า แล้วก็ไปเจอครีมเทียมจากไขมันมะพร้าวใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมัน healthy กว่าจริงหรือเปล่า สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆเลยนะครับก็คือครีมเทียมธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำจากนมครับซึ่งมันก็จะมีแลคโตสด้วยบางคนอาจจะแพ้ทำให้ท้องเสียอะไรง่ายนะด้วยความที่มันเป็นนมเนี่ยก็เลยทำให้น้องครีมเทียมของเรานะครับมีแคลอรี่ที่สูงกว่า แล้วก็มีไขมันที่มากกว่าด้วย แถมครีมเทียมตามท้องตลาดที่ไม่แพงมากนะครับดันมี trans fat มาให้ด้วย ซึ่งเป็นไขมันอันตรายมากที่ทำให้เราเป็นโรคหัวใจในอนาคตได้ แต่ครีมเทียมบางแบรนด์เนี่ยก็ไม่มี trans fat แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำจากนมก็ได้ครับเขาอาจจะทำจากถั่วเหลืองจาก oat milk ก็มีเหมือนกันนะแต่ราคามันก็จะขยับขึ้นไปนิดนึงแล้วครีมเทียมน้ำมันมะพร้าวล่ะเป็นยังไง อย่างน้องครีมเทียมมะพร้าวของเรานะครับเขาทำการ extract หรือรีดออกมาจากตัวเนื้อมะพร้าวนั่นเอง พอมันไม่ได้มาจากสัตว์เนี่ยก็เลยทำให้ lactose free ครับอย่างซันจิเนี่ยแพ้แลคโตสเหมือนกัน กินนมนิดหน่อยก็ปวดท้องและอยากเข้าห้องน้ำใครเป็นเหมือนกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ที่ไฮไลท์เลยก็คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นไขมันดีครับ เป็นไขมันที่สามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ ไม่ค่อยจะสะสมเป็นพุงเป็นต้นแขนเหมือนกับไขมันธรรมดานะ ถ้าเราเป็นคน active นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่ากินตัวนี้ไปอ่ะแล้วมันจะไปสะสมในร่างกาย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือแคลอรี่น้อยกว่า และก็ fat content น้อยกว่าด้วยครับ แถมเป็น vegan friendly ด้วยครับ ใครกินวีแกนอยู่ก็สามารถทานได้เลย แต่ทั้ง 2 ตัวนี้ก็มีข้อดีของมันนะ อย่างครีมเทียมธรรมดานะครับก็เหมาะกับคนที่แบบอยากได้ความนัวแล้วก็ไม่ได้คุมอาหารหรือว่าดูแลสุขภาพอะไรมาก หมายถึงแบบไม่ได้concern เรื่องสุขภาพมากนะแต่อยากได้ความอร่อยแบบนัวๆเลยครับก็ครีมเทียมจะตอบโจทย์เลยครับแต่ถ้าใครที่คุมอาหารคุมแคลอรี่อยู่นะหรือใครที่แพ้แลคโตสด้วยตัวน้ำมันมะพร้าวก็จะเป็น choice ที่ดีกว่าครับแล้วสรุปคือครีมเทียมมะพร้าวเนี่ย healthy กว่าจริงหรือเปล่า ใครตอบตรงๆเลยนะครับไม่จำเป็น เราต้องดูแบรนด์ด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบรนด์ตลาดอะไรอะโผล่ขึ้นมาเยอะมากๆ เราต้องพลิกดูฉลากเพื่อเช็คอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมธรรมดาหรือว่าครีมเทียมมะพร้าวเนี่ยก็สามารถมี trans fat ได้เหมือนกันครับ ตัวมะพร้าวเนี่ยมันไม่ได้มี trans fat หรอก แต่กระบวนการผลิตของบางแบรนด์นะครับอาจจะมีการใส่ trans fat เข้าไปเพื่อจุดประสงค์บางอย่างในการผลิตนะครับ เสริมให้นิดนึงนะ ให้เลือกอันที่เป็น non GMO นะครับ ดูว่าเขาใส่น้ำตาลเพิ่มด้วยหรือเปล่า ถ้าให้ดีเลยนะครับ ให้เลือกแบรนด์ที่แบบใส่ส่วนผสมให้น้อยที่สุดครับ เพราะค่อนข้างจะการันตีได้ระดับหนึ่งนะว่าแบบ มาจากธรรมชาติแล้วไม่ได้เติมแต่งอะไรเยอะนะ ความเห็นส่วนตัวของซันจินะครับ ส่วนใหญ่เราจะกินครีมเมอร์หรือครีมเทียมเนี่ยตอนกินกาแฟใช่ไหมถ้าสาย healthy นะครับซันจิแนะนำนะให้ลองไปซื้อพวก MCT oil หรือ MCT powder ครับมาเทใส่ก็จะได้ความนัวคล้ายๆกันนะ มันก็จะกลายเป็น bulletproof coffee นะครับที่สาย healthy หลายๆคนครับเลือกที่จะกิน ส่วนตัวซันจิเป็นคนไม่ได้ติดกาแฟนะ แต่ถ้าเป็นพวกกาแฟปั่นกาแฟคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยก็คือกิน ไม่ได้กินเอาคาเฟอีนแต่กินเอาอร่อยอะ <laughs> ซันจิก็เลยกินตัวนี้ครับ N Cafe เพราะว่าเขาใช้เป็น MCT powder ตัวนี้คีโตทานได้วีแกนทานได้เจก็ทานได้ครับ แถมปรุงมาสำเร็จแล้วด้วยครับ เป็นรสกาแฟคาราเมลเลย แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะ ใครที่ชอบพวกกาแฟปั่นสายคาเฟ่อะไรเงี้ยซันจิแนะนำเลยครับ ตัวนี้ healthy จริง สุดท้ายนะครับ ต่อให้เราจะเลือกกินครีมเทียมหรือกินอะไรก็ตามเนี่ยให้เลือกกินแต่พอดีไม่เยอะเกินไปแล้วก็อย่าถี่เกินนะ ก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องคุมอาหารมาก แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพนะครับ อยากจะกินอะไรนัวๆก็ไปเลือกครีมเทียมธรรมดาได้เลย ถ้าให้ดีก็เลือกที่แบรนด์ไม่มี trans fat นะ ส่วนใครที่เริ่มอยากดูแลสุขภาพครับก็ให้เลือกเป็นครีมเทียมมะพร้าวแต่ก็ต้องดูฉลากอีกทีนะครับว่าเขา healthy จริงหรือเปล่า ใครที่เป็นสายหวานสายกิน แต่ว่าอยากฟิตหุ่นเพิ่ม อยากเริ่มฟิตง่ายๆ แบบไม่ต้องฟิตนะ ก็สามารถกระแทกปุ่ม subscribe นะครับติดตามซันจิไว้ได้เลยนะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์สบายๆถามกันมาได้เลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวัยรุ่น